นั่นหลังเฮียนเขา
คืนนี้เราไปนอน
สวัสดีค่ะเข้าหมู่บ้านที่เป็นศูนย์รวมแล้ว
นั่นหลังบ้านเขา
มานัดกันอ่ะตรงนี้เริ่มจากตรงนี้
วิไลเทคโนโลยี
เริ่มจากตรงนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้ว
ไทโกะ
ออกเที่ยว
ญี่ปุ่นที่ไหน
ค้างคืน
ไทโกะอุดรธานี
มื้อนี้สงสัยสิไปพุ่นละไปค้างคืนอยู่
โอ้ ไทโกะเรียนแล้วไปไปทำงานญี่ปุ่น
ทางจังหวัดเลย
<laughs> ก็แม่นตัวละ
อันนี้แถวบ้านน้องของ
นี่เป็นญี่ปุ่นมาสร้างเนาะ
อยู่แถวนั้นเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าหมู่บ้านที่น้องอยู่แล้ว จุดร่วม จุดร่วมพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ติงกุ้งว่ากระตุกกะที่ตุงตุ้งตุ้งนี่แหละเดี๋ยวนี่ละเขา
อืมตรงนี้ละตรงนี้ละเออเลี้ยวคนนี้เป็นบ้านน้องเลย
มีร้านขายของนี่ละ
จุดรวม
เฮ้ยลุงแมวว่าออกสร้างว่าไปเอามันบ่แม่นด้วยสร้างแม่นล่ะมึงก็มีแต่นอนผ่านน่ะไปตู้มันเอาผมก็โอ้ยายเลย
พากันไปเที่ยว บ่เจ็บเขาบ่เจ็บเขาจะไข้ได้ป่วยหันย่างได้เราก็พากัน
แม่มาหลายเที่ยแล้วแม่ก็เฮ็ดก็ดูตัวมันนะจักแล้ว
ไป
กูก็หลงอยู่เด้ว่าซั่นดอก
อ่า หาเที่ยวตามประสาผู้เฒ่าช่วงย่างได้ช่วงช่วงคนสูงวัย
ภาษาผู้เฒ่าจังความยางเงี้ยเงี้ยได้
สูงวัยซ้ำมันซ้ำย่างแง่ๆเลย บ้านหลังนี้เขาเจ้าสร้างขายไหม
เก่งเปียดิผู้เก่งเปียกับย่างตรงนี้แต่ว่าย่างเว้นกับลมหวยลง
เป็นบ้านตัวอย่างเป็นบ้านตัวอย่าง นี่หอพักหอพัก
ว่ากันว่ามีได้
อืม
ว่าได้ย่างเงี้ยเงี้ยไป
พอได้ย่างแง่ๆขาพอดี
ถ้านึกลูกกับว่ากินก็ได้ไปแล้ว
แต่ว่าต้องไปต้องไป
นั่งบ่ลงคือกัน
กินยานี้
เอามาว่าจะบ่
อ่า
ถึงบ้าน
วันที่เรา
นัดกันแล้วจ้า นี่ไง
เที่ยวเข้าไป
บ้านหลังนี้ นัดกันแล้ว นัดกันแล้ว
เปิดประตูเดียว
นัดกันตรงหลังนี้ค่ะ
เปิดประตูล้อรับแล้ว
ตรงนี้ถึงแล้วถึงแล้วเปิดประตูรอรับแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาแล้ว
เอาไปดูแล้วเตรียมเสียขาวแล้วต้น
อ่ากระจูกระดิ
มาแล้ว
ลงเสียขาวแล้ว
<laughs> มาแล้วเอ
โอ้ยอย่าเฝ้าเลยไปห้องน้ำกันนะปวดเหี่ยวหลายแท้ๆแต่
อ